Samsung ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ฟันกำไร หนึ่งจุดหก แสนล้านบาท ผลยอดขาย Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ครับ สรุปผลไตรมาสของปี สองพันยี่สิบห้า ของทาง Samsung รายได้รวม เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านวอนนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว โดยกำไร หกจุดเจ็ด ล้านล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งจุดหก แสนล้านบาทครับ ปัจจัยหลักเลยคือยอดขายที่แข็งแกร่งของสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบห้า จอกลุ่มธุรกิจรายได้รวม สามสิบเจ็ด ล้านล้านวอน หรือประมาณ แปดจุดเก้า แสนล้านบาท กำไรจากการดำเนินงาน สี่จุดสาม ล้านล้านวอน ได้รับแรงหนุนนะครับ ยอดขาย Galaxy เอส ยี่สิบห้า ที่เติบโตดี มียอดขายสั่งผลิต สี่จุดห้า ล้านเครื่องภายใน สาม เดือนแรก และการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพครับ ส่วนกลุ่มธุรกิจ Samsung Display เอส ดี ซี นะครับ ได้รายได้รวม ห้าจุดเก้า ล้านล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท กำไรจากการดำเนินงาน ศูนย์จุดห้า ล้านล้านวอนนะครับ ธุรกิจจากกำไรมือถือลดลง แต่ธุรกิจจอมอนิเตอร์ฟื้นตัวจากกลุ่มผลิต คิว ดี โอ แอล อี ดี ไตรมาสถัดไปจะเน้นการส่งมอบจอภาพสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับ และคาดหวังความต้องการจอเกมที่เพิ่มขึ้น ส่วนกลุ่มธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์นะครับ รายได้รวมเนี่ย สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านล้านวอน หรือ สี่จุดห้า แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ กำไรจากการดำเนินงานลดลงเนื่องจากราคาขายในเฉลี่ยลดลงครับ ความต้องการยังคงเติบโต โดยเฉพาะกลุ่มเซิร์ฟเวอร์และอุปกรณ์ เอ ไอ ส่วนกลุ่มธุรกิจอื่นๆนะครับ เช่นโทรทัศน์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ทำกำไรได้ดีนะครับ ที่ ศูนย์จุดสาม ล้านล้านวอน หรือ เจ็ดจุดสอง พันล้านบาท โดยเฉพาะสินค้ากลุ่ม Neo คิว แอล อี ดี และ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ครับ